ผียายแฟง วัดคณิกาผล ค่ำคืนหนึ่งในกรุงเทพ ผมเดินทางไปยังวัดคณิกาผล วัดเก่าแก่ที่ซ่อนตัวอยู่ในตรอกเล็กๆของชุมชน แม้เมืองรอบๆยังเต็มไปด้วยแสงไฟและเสียงจอแจ แต่ที่นี่กลับเงียบสงบ เหมือนโลกอีกใบหนึ่ง ชาวบ้านเล่าว่าวัดนี้เคยมีหญิงชรานามว่ายายแฟง คอยดูแลและปกปักรักษาสถานที่ แม้เธอจากไปนานแล้ว แต่ผู้มาเยือนหลายคน ยังเคยเห็นหรือสัมผัสวิญญาณของยายแฟง ผมก้าวผ่านซุ้มประตูไม้เก่า กลิ่นธูปและดอกไม้ยังคงลอยอยู่ในอากาศ บริเวณลานวัดเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่และเจดีย์เก่า ผมนั่งลงบนพื้นหินเย็น จดบันทึกว่า วัดนี้เหมือนถูกปกป้องด้วยพลังลึกลับ แม้จะมืดและเงียบ แต่ความศักดิ์สิทธิ์กลับชัดเจน ชาวบ้านเล่าว่ายายแฟงจะปรากฏตัวในคืนเดือนมืด บางคนเห็นเงาหญิงชราสวมผ้าขาว เดินไปมาอย่างสงบ บางคนได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ คล้ายคำสอนให้รักษาศรัทธาและความสงบในใจ ผมเดินสำรวจรอบวัด พบโบสถ์ไม้เก่าและพระพุทธรูปปางสมาธิ ทุกสิ่งถูกจัดเรียงอย่างเรียบร้อย แม้จะผ่านกาลเวลามานาน ผมสังเกตเห็นร่องรอยเท้าเล็กๆบนพื้นกรวด มันไม่เหมือนเท้าของผู้คนปัจจุบัน ผมรู้สึกเหมือนมีใครบางคนคอยเฝ้ามองและชี้นำ กลางคืนผมนอนในศาลาเล็กของวัด ฟังเสียงลมพัดและใบไม้เสียบสี ทันใดนั้น ผมได้ยินเสียงแผ่วเบา เหมือนหญิงชรากระซิบคำสอน แม้ผมจะฟังไม่ออกทั้งหมด แต่สัมผัสได้ถึงความเมตตา และศรัทธาที่อยู่ในทุกคำพูด หัวใจผมสงบอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน รุ่งเช้าผมเดินไปยังเจดีย์เก่า มองขึ้นไปเห็นรอยแกะสลักเล็กๆ ชาวบ้านบอกว่านั่นคือร่องรอยการสร้างเจดีย์โดยยายแฟง แม้เวลาจะผ่านไป แต่ความตั้งใจและศรัทธาของเธอยังคงอยู่ ผมจดบันทึกว่า ผียายแฟงไม่ได้ทำให้หวาดกลัว แต่สอนให้รู้จักความสงบ ความเมตตา และการอยู่ร่วมกับวิญญาณผู้รักษาสถานที่ ผมเดินสำรวจรอบวัดต่อ พบต้นโพใหญ่กลางลาน ผู้คนเคยเล่าว่ายายแฟงชอบนั่งใต้ต้นไม้เพื่อสวดมนต์ ผมยืนเงียบๆ ปล่อยใจฟังเสียงลมและใบไม้เสียบสี เหมือนยายแฟงยังคงนั่งอยู่ใต้ต้นโพ คอยมองผู้มาเยือนด้วยความเมตตา ก่อนออกจากวัด ผมยืนมองโบสถ์และเจดีย์เก่า แสงแดดเช้าสาดลงบนใบไม้ ทุกสิ่งเงียบสงบและศักดิ์สิทธิ์ ผมรู้สึกเหมือนเชื่อมต่อกับวิญญาณยายแฟง ผมจดปิดท้ายในสมุดบันทึกว่า วัดคณิกาผล ไม่ได้มีไว้เพียงสักการะ แต่เป็นสถานที่ที่ศรัทธา ความสงบ และวิญญาณคอยสอนใจ ผู้มาเยือนอาจได้ยินเสียง กระซิบ หรือสัมผัสพลังของยายแฟง หากเดินด้วยใจสงบและเคารพสถานที่ บันทึก ผียายแฟง วัดคณิกาผล กรุงเทพ นักเขียนสารคดีผู้เดินทางสำรวจเรื่องลี้ลับทั่วโลก